สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุนะฮะจากฟาร์ม mu-X นะครับ วันนี้น้าแป๊ะจะมารีวิวรถนะฮะรถก่อนส่งมอบความสุขนะฮะให้กับ FC จากน้าแป๊ะนะฮะทั่วประเทศเลยนะครับ ว่า มีรุ่นไหนบ้างสีอะไรนะครับ แล้วแต่งแบบไหน ถ้าชอบแบบไหนนะฮะทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับ เราไปคันแรกกันเลยครับ อันนี้ FC จากจังหวัดลพบุรีนะฮะเป็นรุ่น Elegant เครื่อง 1.9 สีขาวมุกนะฮะแต่งสไตล์ก็คือช่วงล่างจัดหนักจัดเต็มนะฮะ wrap หลังคาด้วยจาก KM Racing นะครับ ขาวมุกนะฮะสีขาวมุก ต่อไปคันที่2นะฮะอันนี้ FC จากคันนี้นะฮะ FC จากจังหวัดเพชรบุรีนะฮะอันนี้ใส่ชุดสเกิร์ตของ carto ชุดเต็มนะฮะ EM Sport นะครับ21 ชิ้นนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Ultimate สีขาวมุกนะฮะ3,000นะฮะ คันนี้นะครับ FC จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับในรุ่น Elegant เครื่อง 1.9 สีขาวมุกนะครับใส่ชุดหล่อๆนะของสเกิร์ตของ carto นะฮะชุดเต็มนะ EM Sport 21 ชิ้นนะครับหล่อเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปนะฮะเป็นรุ่น Ultimate เครื่อง 1.9 นะฮะสีเงิน iceberg นะฮะสีเทาดำนะฮะ FC จากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ คันนี้นะฮะเป็นรุ่น Phantom นะฮะ Phantom เครื่อง 3,004 คูณ4 4x4 นะฮะ 4x4 สีขาวมุกนะครับ คันนี้ FC จากแปดริ้วนะครับ อันนี้ใส่แค่คิ้วของน้ากมลก็หล่อไปอีกแบบนะครับ คันนี้นะครับเป็น Elegant เครื่อง 1.9 สีดำนะครับFC จาก ในกรุงเทพนะฮะบางรักครับ สองคันนี้นะฮะเจ้าของเดียวกันนะฮะ FC จากปทุมวันนะฮะเป็นรุ่น Ultimate 3,004คูณ4นะฮะสีเงินโบฮีเมียนนะฮะบอลเงินนะครับ ถ้าอยากได้แบบไหนนะฮะทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะครับ น้าแป๊ะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะฮะเบอร์ติดต่อน้าแป๊ะนะ099 515 9263 นะครับ Line ID นะฮะ PAE 6586นะฮะชอบแบบไหนคลิกมาได้นะฮะน้าแป๊ะยังมีรถอีกนะฮะ mu-X มีอีกหลายคันนะครับ อยู่ที่สต็อกด้านในนะครับ ไว้น้าแป๊ะจะพาไปรีวิวไปชมรถกันนะครับนะอยากได้โปรเด็ดๆดีๆนะฮะทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้ มีทุกรุ่นทุกสไตล์นะฮะยังไงคลิปนี้ไลฟ์นี้น้าแป๊ะลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ